อาจารย์โอ๊คเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความศรัทธาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมาก ความศรัทธาในความเชื่อ การเปลี่ยนแปลงเส้นทางของชีวิตจึงเกิดขึ้น จากสื่อมวลชนสู่นักธุรกิจ จากนักธุรกิจมุ่งสู่เส้นทางแห่งพุทธะ จนปัจจุบันอาจารย์โอ๊คเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมการบวงสรวงต่อองค์เทพเทวา โดยเฉพาะการอัญเชิญญาณบารมีแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
อาจารย์โอ๊คครับ ถามเลยนะครับ รู้จักและศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยปอน เราต้องย้อนเลยนะเรื่องนี้
ครับ
เราเป็นคนที่มาจากศาสนาอื่นอยู่ช่วงหนึ่ง
เมื่อก่อนนับถือศาสนาอื่น
อืม
ยังไม่ได้เป็นพุทธ
ใช่
ครับ
นับถือศาสนาอื่นมาอยู่มันสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเลยเหรอ
สิบเจ็ดปี
โอ้
เออ
ครับ
เฮ้ยเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ยังไงครับ
ตัวเราเองเนี่ย เขียนคอลัมน์เป็นสื่อ อ่าเขียนคอลัมน์อยู่
คือที่รู้จักมาเนี่ยอยู่ในคร่ำหวอดในวงการสื่อ
สมัยนั้นเนี่ยคือนอกจากเขียนคอลัมน์เอ่อพวกรถยนต์
ครับ
มันมีคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์พระ น้องที่รู้จักเนี่ยเขาก็ส่งคอลัมน์มาให้
ครับ ครับ
ให้ให้เราลงหนังสือพิมพ์นะเราอ่านดูมันเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องของการจุดเทียนระเบิดดวง
ครับ อืม
ด้วยความสงสัยจริงๆปอน
ครับ
เราสงสัยว่าการจุดเทียนระเบิดดวงมันคืออะไร
ครับ
มันแก้ดวงได้เหรอมันสามารถช่วยคนได้เหรอ
ครับ
เข้าไปศึกษาเข้าไปหาเลยเข้าไปสถานที่
อืม
ที่ต้นกำเนิดของศาสตร์ทางนี้
ครับ
เราก็ไปที่สถานธรรมแห่งหนึ่ง
ไปศึกษาหาข้อมูล
ไป อ่าไปเจอแม่ชี
อืม
มันอยากรู้มันอยากเจาะ
คือสื่อมวลชนเนี่ยต้องอยากรู้อยากเห็นอยากเจาะลึกอะไรอยู่แล้วเออ
เออ เออ บวชเลย
โอ้
เออ
คุณนี่ต้องอยากรู้ถึงขนาดต้องเข้ามาบวชเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาเลยฮะ
เออเออ
บวชกี่พรรษา
ไม่เยอะประมาณสี่เดือนสิ่งที่ประทับใจที่สุดที่ ที่มันมาแบบเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราไง
อ่าฮะ
เชื่อไหมปอนขณะที่เราบวชหรือเรานั่งกรรมฐานอยู่เสียงมันมีเสียงที่เกิดขึ้นในตัวเรา
ครับ
หูข้างขวาเราเนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือน เป็นเสียงที่แบบเหมือนคนมา เป็นกลุ่มใหญ่ๆคลอสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา คลอสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
แล้วยิ่งเรามีสมาธินั่งสมาธินั่งกรรมฐานไปปุ๊บเสียงกลับดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
ดังขึ้นเรื่อยๆ
เออพอจิตเราว่างๆปุ๊บมาแล้วแว่วมาแล้วอืม
โอ้ แล้วแล้วรู้ไหมว่าที่มาที่ไปของเสียงคืออะไร
เนี่ย คือเราเราก็เริ่มสงสัยเริ่มปฏิบัติขึ้นปฏิบัติขึ้นจนมาครั้งหนึ่งเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเราสมัยที่เราบวชเนี่ยทุกวันโกน
อืมอืม ครับ
จะมีสองครั้งที่เกิดขึ้นกับตัวเรามันมีเลือดไหลออกมาจากในร่างกายของเราอะ ในร่างกายของเราอ่ะคือเลือดออกมาจากรูขุมขนแต่ที่แปลกที่สุดคือเขาจะไหลออกมาในขณะที่เราสรงน้ำในปัจจัยเป็นพระนะเขาจะเรียกว่าสรงน้ำ
ครับ อืมครับ
เราก็เลยไปปรึกษากับพระพี่เลี้ยงพระอาจารย์
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือเขาล้างให้กับพระเราก็นั่งคิดเออน่าจะใช่เพราะว่าเลือดที่ออกมาเป็นเลือดแบบ
อืม
ดำๆอ่ะเลือดผสมดำๆอ่ะอืม
ถ้าจะว่าไปแล้วเหมือนกับโดนขับของที่ไม่ดีออกมาจากร่างกาย
เออเราสึกมาเนี่ย เราก็ยังสวดมนต์ทำวัดอยู่เหมือนเดิม
อืม
การสวดมนต์ครั้งนี้ของเราเนี่ย มันแปลกขึ้นกว่าเดิมแปลกขึ้นกว่าตอนบวชเอง
ยังไงครับ
มีคาถาบทหนึ่งของทางด้านขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต
คาถาชินบัญชร
ถูกต้อง
เป็นไงฮะ เป็นไง
พอสวดไปนับวันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือ จิตที่อยู่ภายในของเราเนี่ยตัวมันเย็นหน้าอกมันเย็น พอไปนานๆหลายๆวันเข้าสวดซ้ำไปซ้ำมาอะไรเข้า น้ำตาไหล
อืม
มันเป็นความเชื่อไงน้ำตาไหลนี่เราไม่ได้ร้องไห้นะแต่มันเกิดอะไรไม่รู้
อา อะฮะ อา
จนสุดท้ายเรารู้ว่าเขาเรียกว่าความปิติที่เกิดขึ้นชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนปอน
ครับ
ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริงๆนะจากการที่เราเอ่อเป็นนักข่าวคนหนึ่ง กลายมาเป็นเจ้าของรายการจากการเป็นของรายการในในทีวีดาวเทียม ก็เด้งกลับมาทำเรื่องฟรีทีวี
ก็คือมีพัฒนาการอย่างที่เคยเห็นรู้จักกันมาเนี่ย ก็เริ่มมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
จากความศรัทธาในองค์ท่านและท่านก็จะมา
อืม ใช่
แสดงว่าท่าน ท่านคอยเมตตาช่วยเหลือมาตลอดอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ในความเชื่อของเราเลยปอนทุกอย่างที่เราทำมาได้เนี่ย เหมือนว่าเรามี back เนี่ย back อยู่ข้างหลังแบบเนี้ย back แบบเนี้ยเหมือนเรามี back คอยหนุนคอยดันคอยป้องกัน ใครเข้ามาทำร้ายป้องกันหมด
อืม
องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านคือทางด้านของเทพเทวาที่จะเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี
อืม
นะครับ ท่านจะเป็นเป็นผู้ที่มาดูแล ความสงบสุขของโลกมนุษย์
ครับ
ท่านจะมาปกปักมวลมนุษย์ทั้งหลาย
อืม
ในปีนี้ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า สองสาม ปีนี้เราเกิดเหตุการณ์บนพื้นโลกเป็นอย่างมากทั้งโรคระบาดทั้งสงครามและอย่าลืมว่าท่านเองเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจไม่ใช่ให้เป็นเจ้าแห่งยักษ์อย่างเดียว ท่านคือเจ้าแห่งทรัพย์
โอ
ดูแลทรัพย์สมบัติทั่วโลก
้ ครับ
ฉะนั้นใครบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือศรัทธาในองค์ท่านเนี่ยก็หมายความว่าจะสามารถปกปักรักษาในเรื่องของคุณงามความดีปกปักรักษาภูตผีปีศาจและยังจะมีความร่ำรวยเกิดขึ้น
เอ่อ คาถาเนี่ย อย่างเช่นที่เคยได้ยินมาเนี่ย
อืม
คาถาบูชาของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืมอืม
ที่ว่าเวสสะพุทธะเนี่ย
อืม
และมีตอนได้ยินว่าตอนไปบวงสรวงเนี่ย มีคาถาหนึ่ง ทำไมถึงใช้ใช้คาถานี้
อืม คืออย่างนี้เอ่อเราต้องรู้ว่าเวสสะพุทธะเนี่ยภาษาปัจจุบันเนี่ยคือหัวใจแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับแต่ภาษาที่ทางด้านของอาจารย์เองใช้ ในสมัยบวชเนี่ยอาจารย์เองเนี่ย ไปที่จังหวัดศรีสะเกษไปเจอหลวงปู่ท่านหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นพระอริยสงฆ์และเป็นพระผู้ปฏิบัติเชื่ออาตมาเหอะ คาถาบทนี้เป็นคาถาที่อาตมาได้มา เป็นสมัยในเรื่องของกรรมฐานเยอะๆหัวใจหลักของท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นภาษาโบราณแท้ๆจะใช้คำว่า
ครับ
อิสุเวสุ เป็นคำที่เราเนี่ยก็นำมาใช้แต่เราก็อย่าทิ้งคำว่าเวสสัพพุสะไปเพราะเป็นคาถาสากลที่เขาใช้อยู่ทั่วไป
ครับ อืม ครับ
เราถึงเอามามิกกันรวมกันใช้คำว่าอิสุเวสุเวสพุทธะอิสุเวสุเวสพุทธะโอมพะยะนะยะ กะยะพะตัง กะรุ
องค์จอมเทพเจ้าแห่งยา คอยปกปักและรักษา